ผลไม้กินส้มกินผลไม้ ผลไม้ที่ชอบนะคะ พี่ชอบส้มกับองุ่นนะคะ ชอบมากเลยองุ่นกับส้ม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณโป๊ยเซียน แม่จ๋า ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณแม่จ๋า แม่จ๋ามาแล้ว <laughs> น้องซีนีก็ทักทายแม่จ๋าแม่จ๋า สวัสดีค่ะรักๆนะคะ เดี๋ยวพี่ดูแบตก่อนนะคะ แบตจะหมด แบตเหลือ 19% จะครบชั่วโมงให้ไหมเนาะ ขอบคุณแม่จ๋า แม่จ๋ารับประแจไหมคะแม่จ๋า จะเอาประแจไหมคะ แม่จ๋ากินข้าวหรือยัง กินข้าวผัดด้วยกันนะคะ ข้าวผัดต้มยำ แม่จ๋าเคยกินไหมข้าวผัดต้มยำกุ้ง ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ ใส่พริกสด ใส่ต้นหอมผักชีหรือว่าจะใส่ผักชีฝรั่งก็ได้นะคะ แต่พอดีไม่มีผักชีฝรั่งก็เลยเอาต้นหอมผักชีใส่ ก็อร่อยเหมือนกันนะคะ น้องซินีบอกแม่จ๋าสวัสดีค่ะรักๆ แม่จ๋าก็พี่มนน้องซินี love love นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แม่จ๋า ขอบคุณแม่จ๋า แม่จ๋าจะนอนกี่โมง จะนอนดึกไหมคะแม่จ๋า ตอนนี้ก็กี่โมงเนี่ย 3 ทุ่ม แม่จ๋าอย่านอนดึกมากนะคะแม่จ๋า <laughs> นอนดึก นอนตี 1ตื่นเที่ยงใช่ไหมแม่จ๋าน่ะ นอนตี 1ตื่นบ่ายโมงใช่ไหม อีก7 นาทีได้ไหมคะเนี่ย อีก7 นาทีแบต 18% อีก7 นาที ขอบคุณแม่จ๋า แม่จ๋าโกโก้นะคะ สงสัยแม่จ๋าอยู่หลายบ้านเนาะ น่าจะอยู่หลายบ้านนะคะ 21 นาฬิกา 21:18 วันนี้วันศาสตร์จีนนะคะ วันศาสตร์จีน บ้านไหนที่แบบเป็นคนจีนนะเนาะเขาก็จะไหว้ มีของกินเยอะแยะเลยนะคะ <laughs> น้องซีนีก็แบบ แบ่งกุ้ง หนูแบ่งกุ้งให้พี่วารีหนึ่งตัว ให้แม่จ๋าหนึ่งตัวค่ะนะคะ โอ้ใจดีมากเลยนะซินี คนละตัวพอดีเลยค่ะ กุ้ง กุ้งคนละตัวนะคะ คุณวารีบอกว่าพี่มนลงไวบางทียังบอกรักคนงามไม่ทันเลยนะคะ <laughs> บอกเลยค่ะ บอกตอนนี้เลยคุณวารี อีก7 นาทีนะคะ บอกได้เลยอีก6 นาที <laughs> บอกตอนนี้ได้เลยนะคะ เวลา6 นาทีพอไหมคะ คุณวาลี <laughs> บางทีที่ลงไว้เพราะว่าแบตหมดนะคะ วันไหนที่แบตหมดเราก็ต้องรีบลงนะคะ เดี๋ยวกลัวลงไม่ทัน กลัวลงไม่ได้เนาะ เหมือนเมื่อเช้านี้ลงไลฟ์ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเมื่อเช้านี้แบตร้อนนะคะ โทรศัพท์ร้อนมากเลย ยังไม่ทันได้บอกลงไลฟ์เลยนะคะ โทรศัพท์ดับไปเลย โทรศัพท์ดับเลยเมื่อเช้า เพิ่งมาลงไลฟ์ได้ตอนเย็นนี่เองนะคะ ตอนเย็น แต่ว่าตอนที่โทรศัพท์จะดับนะคะ ก่อนหน้านั้นก็บอกเพื่อนๆที่เข้าไปไลฟ์นั่นแหละ บอกว่าขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะ ขอตัวลงไลฟ์ แล้วโทรศัพท์ก็ดับไปเลย ยังไม่ได้กดลงเลยนะคะ โทรศัพท์ดับไปเลย